ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูตาในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมที่ 1.2 ในตอนที่2กันต่อนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในเรื่องของดินในท้องถิ่นมีลักษณะและสมบัติอย่างไรในตอนที่2คุณครูจะทบทวนตอนที่1ที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะนักเรียน ดินเหนียวดินร่วนดินทรายมีลักษณะเนื้อดินและสมบัติการจับตัวแตกต่างกันนะคะเรามาดูเพื่อทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะดินเหนียวนะคะจะมีเนื้อดินละเอียด เนื้อดินติดมือนะคะเวลาเราบีบนะคะมันจะเหนียวติดมือของเรานะคะจับตัวกันได้ดีมากนะคะก็คือเมื่อเรานำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆเนี่ยนะคะจะไม่แตกออกค่ะนักเรียน ส่วนดินร่วนนะคะเนื้อดินจะละเอียดปานกลางนะคะวันนั้นคุณครูเชื่อว่าหลายๆคนนะคะได้เห็นจากคลิปวิดีโอนะคะและอาจจะได้สัมผัสแล้วด้วยนะคะเมื่อสัมผัสแล้วจะมีความนุ่มมือนะคะจับตัวกันได้ปานกลางนะคะเมื่อนำมาปั้นเป็นก้อนได้แล้วนะคะจะมีบางส่วนที่แตกออกนะคะและดินสุดท้ายก็คือดินทราย ซึ่งจะมีเนื้อดินนะคะที่หยาบนะคะสัมผัสแล้วก็คือสากมือจับตัวกันได้ไม่ดีนะคะไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้นะคะนี่ก็คือการทบทวนความรู้นะคะจากกิจกรรมที่ 1.2 ที่เราได้เรียนไปในตอนที่1นะคะเดี๋ยวเรามาพบกับกิจกรรมในตอนที่2กันค่ะนักเรียน ค่ะให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบเรียนหน้าที่50และเล่มแบบฝึกหัดสีขาวของเรานะคะหน้าที่71ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูทำเป็นคิดเป็นเพื่อที่จะนำไปเขียนจุดประสงค์ของกิจกรรมในตอนที่2กันค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูทำเป็นคิดเป็นในตอนที่2กันนะคะซึ่งมีทั้งหมด2ข้อค่ะนักเรียน เราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อนะคะเราไปดูข้อแรกพร้อมกันค่ะ สังเกตและเปรียบเทียบสมบัติการอุ้มน้ำของดินเหนียวดินร่วนดินทรายและดินในท้องถิ่น และข้อที่2ค่ะนักเรียนระบุชนิดของดินในท้องถิ่นโดยเปรียบเทียบลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัวและการอุ้มน้ำของดินเหนียวดินร่วนและดินทรายให้นักเรียนนำทำเป็นคิดเป็นนะคะไปเขียนในเล่มแบบฝึกหัดที่นักเรียนเปิดรอเอาไว้อยู่นะคะในส่วนที่เป็นจุดประสงค์ของกิจกรรมค่ะนักเรียนคุณครูให้เวลานักเรียนเขียนจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะชุดทดลองค่ะนักเรียนซึ่งเป็นตัวอย่างชุดทดลองในเรื่องของการอุ้มน้ำของดินพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูชุดทดลองการอุ้มน้ำของดินที่คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียนได้ดูนะคะนักเรียนนะคะชุดทดลองการอุ้มน้ำของดินนะคะทำมาจากขวดพลาสติกใสค่ะนักเรียนนะคะโดยการตัดขวดพลาสติกใสนี้นะคะออกเป็น2ส่วนนะคะ ดังรูปภาพนะคะนักเรียนนะคะส่วนบนจะเป็นส่วนของพลาสติกใสครึ่งบนนะคะที่หงายส่วนที่เป็นกรวย ปากเนี่ยจะหุ้มด้วยผ้าพันแผลนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะเคยรู้จักแล้วก็ที่บ้านบางคนอาจจะมีนะคะว่าผ้าพันแผลเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร ต่อไปค่ะนักเรียนขวดพลาสติกใสนะคะครึ่งล่างจะมีการเจาะรูบริเวณด้านบนของขวดพลาสติกนะคะจำนวน2รูเพื่อที่จะระบายอากาศดังรูปค่ะนักเรียน หลังจากนั้นเราก็จะประกอบ2ส่วนเข้าด้วยกันนะคะทั้งส่วนบนและส่วนล่างค่ะ เมื่อประกอบแล้วนะคะก็จะมีรูปร่างนะคะเป็นชุดสาธิตนะคะในเรื่องของการทดลองการอุ้มน้ำของดินดังรูปค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูทำอย่างไรกันต่อค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูทำอย่างไรในตอนที่2พร้อมกันนะคะข้อแรกนะคะจัดชุดทดลองการอุ้มน้ำของดินจำนวน4ชุด ส่วนข้อที่2นะคะเราจะตักดินแต่ละชนิดใส่ลงในขวดพลาสติกใส ส่วนบนของชุดการทดลองการอุ้มน้ำของดินแต่ละชุดโดยใส่ดินเนี่ยให้สูงประมาณครึ่งหนึ่งของขวดพลาสติกใสส่วนบนนะคะดังรูปค่ะนักเรียน ข้อที่3นะคะเราจะตวงน้ำนะคะลงในแก้วพลาสติกใส3ใบ ประมาณครึ่งแก้วและทำเครื่องหมายบอกระดับน้ำของแต่ละแก้วดังรูปค่ะนักเรียน ข้อที่4เราจะร่วมกันอภิปรายว่าถ้ารินน้ำลงไปบนดินที่อยู่ในชุดการทดลองการอุ้มน้ำของดินแต่ละชุดเนี่ยนะคะปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร บันทึกชนิดของดินที่น้ำไหลผ่านดินเนี่ยได้มากที่สุดปานกลางน้อยที่สุดตามลำดับและบันทึกผล ค่ะให้นักเรียนมาดูการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะในตารางที่2นะคะคุณครูตีกรอบสีแดงเอาไว้นะคะให้นักเรียนนะคะร่วมกับอภิปรายนะคะโดยการคาดคะเนนะคะว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินชนิดใดนะคะมากที่สุดปานกลาง และน้อยนะคะให้นักเรียนเขียนลงไปเลยค่ะมีดินเหนียวดินร่วนและดินทรายนะคะในความคิดของนักเรียนนักเรียนคาดคะเนเอาไว้ว่าอย่างไรให้นักเรียนบันทึกลงไปก่อนที่เราจะไปค้นหาคำตอบกันนะคะ มาดูต่อนะคะนักเรียนนะคะจากชุดสาธิตนะคะการทดลองการอุ้มน้ำของดินนะคะคุณครูมีคำถาม2คำถามเพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะคะได้ไปค้นหาคำตอบกันนะคะข้อแรกก็คือถ้ารินน้ำลงไปบนดินเหนียวดินร่วนและดินทรายที่อยู่ในชุดทดลองการอุ้มน้ำของดินแต่ละชุด ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินแต่ละชนิดเนี่ยมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนี่คือข้อแรกที่เราจะต้องไปค้นหาคำตอบกันนะคะส่วนข้อที่2นะคะดินชนิดใดน้ำไหลผ่านดินได้มากปานกลางและน้อยตามลำดับนะคะเราจะไปค้นหาคำตอบกันจากคลิปวิดีโอและบันทึกผลกันค่ะนักเรียน
ข้อที่ 1 เตรียมชุดทดลองการอุ้มน้ำของดินจำนวน 4 ชุด ข้อที่ 2 ตักดินแต่ละชนิดใส่ลงในขวดพลาสติกใสส่วนบนของชุดทดลองการอุ้มน้ำของดินแต่ละชุด โดยใส่ดินให้สูงประมาณครึ่งหนึ่งของขวดพลาสติกใสส่วนบน เราจะทำเหมือนเดิมจนครบทั้ง 4 ชุดทดลองการอุ้มน้ำของดิน โดยเปลี่ยนชนิดของดินที่ใส่ลงไปค่ะ ข้อที่ 3 ตวงน้ำลงในแก้วพลาสติกใส 3 ใบ ประมาณครึ่งแก้ว และทำเครื่องหมายบอกระดับน้ำของแต่ละแก้ว
ค่ะนักเรียนมาดูข้อที่5กันต่อนะคะรินน้ำจากแก้วพลาสติกแต่ละใบในข้อที่3ลงตรงกลางดินในชุดทดลองแต่ละชุดอย่างช้าๆจนหมด รอจนน้ำหยุดไหลจากขวดพลาสติกใสส่วนบนสังเกตและบันทึกผลนักเรียนดูตามภาพประกอบได้นะคะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอพร้อมกันค่ะ ค่ะนักเรียนเมื่อเราได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะคุณครูเชื่อว่าจากคำถามที่คุณครูถามนักเรียนไป2ข้อนะคะเมื่อนักเรียนสังเกตแล้วนะคะเรามาบันทึกผลการสังเกตไปพร้อมกันค่ะนักเรียนนะคะปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดิน มากที่สุดนักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นดินอะไรคะนักเรียน ดินทรายใช่ไหมคะเยี่ยมมากค่ะนักเรียนใครที่ตั้งใจดูคลิปวิดีโอนะคะรับรองได้ทำ บันทึกผลการทดลองได้ถูกต้องและได้คะแนนเยอะจากคุณครูแน่นอนนะคะต่อไปนะคะปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินได้ปานกลางน่าจะเป็นดินอะไรคะนักเรียน ดินร่วนใช่ไหมคะและสุดท้ายปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินน้อย ที่สุดน่าจะเป็นดินอะไรคะนักเรียน ตอบพร้อมกันค่ะคือดินเหนียวค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูทำอย่างไรกันต่อค่ะ เรามาดูทำอย่างไรในข้อที่6พร้อมกันนะคะนักเรียน นำน้ำที่ไหลผ่านดินซึ่งอยู่ในขวดพลาสติกใส ส่วนล่างมาเทลงในแก้วพลาสติกใบเดิมร่วมกันอภิปรายเปรียบเทียบปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้ในเนื้อดินแต่ละชนิด จากนั้นเราจะบันทึกชนิดของดินที่กักเก็บน้ำไว้ได้มากไปหาน้อยค่ะนักเรียนนะคะดังรูปภาพเดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเมื่อนักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอแล้วนะคะเราก็จะมาวาดภาพนะคะเป็นผลการเปรียบเทียบปริมาณน้ำตอนเริ่มต้นและ หลังจากที่เราเนี่ยได้รินน้ำนะคะเรามาดูนะคะรูปปริมาณน้ำก่อนผ่านดินก่อนค่ะนักเรียนซึ่งอยู่ในระดับดังรูปนะคะนักเรียน หลังจากนั้นนะคะปริมาณน้ำหลังผ่านดินแต่ละชนิดที่นักเรียนได้ดูจากคลิปวิดีโอนะคะเราจะมาวาดรูปพร้อมกันค่ะ เมื่อเราได้ดูคลิปวิดีโอแล้วดินเหนียวเนี่ยปริมาณน้ำไหลผ่านน้อยที่สุดใช่ไหมคะนักเรียนนะคะเราก็จะวาดในระดับนี้ค่ะส่วนดินร่วนเราดูแล้วนะคือไหลผ่านดินในระดับปานกลางและดินทรายนะคะปริมาณน้ำหลังผ่านดินเนี่ยมากที่สุดนะคะเราจะวาดดังรูปค่ะเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะนักเรียน ค่ะคุณครูทบทวนให้นักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้จำได้แม่นยำมากขึ้นนะคะผลการเปรียบเทียบปริมาณน้ำนะคะก่อนและหลังรินน้ำลงในดินนะคะ ทั้ง3แก้วเลยนะคะ แก้วแรกจะเป็นดินเหนียวนะคะนักเรียนก็จะสังเกตได้ว่านะคะดินเหนียวเนี่ยปริมาณน้ำนะคะที่เส้นปะสีแดงนะคะน้ำไหลผ่านดินเหนียวเนี่ยได้น้อยที่สุดเลยนะคะส่วนดินร่วนนะคะอยู่ในระดับปานกลางและดินทรายปริมาณน้ำไหลผ่านมากที่สุดค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูทำอย่างไรในข้อที่7กันต่อค่ะ เรามาดูทำอย่างไรข้อที่ 7 ต่อนะคะนักเรียน ร่วมกันอภิปรายว่าปริมาณน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ในเนื้อดิน เกี่ยวข้องกับสมบัติการอุ้มน้ำหรือไม่อย่างไร และดินชนิดใดอุ้มน้ำไว้ได้มากที่สุด ปานกลาง น้อยที่สุดตามลำดับนะคะ บันทึกผลและนำเสนอค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาบันทึกผลการอภิปรายร่วมกันอีกครั้งค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาบันทึกผลการอภิปรายพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปริมาณน้ำที่ถูกกักเก็บไว้ในดินนักเรียนคิดว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกับสมบัติการอุ้มน้ำของดินคะนักเรียน คุณครูเชื่อว่าหลายคนได้ดูคลิปวิดีโอไปนะคะ สามารถตอบได้แน่นอนนะคะ ว่าเกี่ยวข้องกับสมบัติการอุ้มน้ำของดินใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกในวงกลมหรือกล่องข้อความที่2ได้เลยค่ะนักเรียนนะคะ โดยนะคะ โดยอะไรคะนักเรียน คุณครูมี ชุดการอุ้มน้ำของดินทั้งหมด 3 ชุดใช่ไหมคะ ก็คือเราจะทดสอบกับดินเหนียว ดินร่วนและดินทราย เพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนว่าโดยดินเหนียว ดินร่วน และดินทราย มาดูบันทึกผลต่อไปค่ะนักเรียน ดินที่อุ้มน้ำได้มากที่สุดคือดินอะไรคะนักเรียน ดินที่อุ้มน้ำหมายความว่ายังไงคะนักเรียน ก็คือดินที่น้ำไหลผ่านได้น้อยที่สุดใช่ไหมคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยนะคะ ที่เราเทลงไปเนี่ยมันจะไปแทรกอยู่ในเนื้อดินใช่ไหมคะทำให้น้ำที่ไหลลงมาเนี่ยนะคะ ได้น้อยที่สุดแสดงว่าดินชนิดนั้นเนี่ยอุ้มน้ำเอาไว้ได้ดีที่สุดก็คือดินอะไรคะนักเรียน ดินเหนียวค่ะนักเรียน ส่วนดินที่อุ้มน้ำได้ปานกลางก็คือดินร่วน และดินที่อุ้มน้ำได้น้อยที่สุดก็คือปริมาณน้ำไหลผ่านดินมากที่สุดก็คือดินทรายใช่ไหมคะ ให้นักเรียนบันทึกผลการทำอภิปรายนะคะ ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อกันค่ะ ค่ะ นักเรียนจากกิจกรรมที่เราได้ทำไปนะคะ มาดูทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะนักเรียนนะคะ ปริมาณน้ำนะคะหายเข้าไปในดินมาก เพราะว่าน้ำเนี่ยถูกกักเก็บไว้ในเนื้อดินได้มาก แสดงว่าดินนั้นเนี่ยต้องมีสมบัติการอุ้มน้ำได้ดี ใช่ไหมคะ ปริมาณน้ำที่หายเข้าไปในดินน้อย เพราะว่าน้ำเนี่ยถูกกักเก็บไว้ในเนื้อดินได้น้อย แสดงว่าดินนั้นเป็นดินที่อุ้มน้ำได้ไม่ดีค่ะนักเรียน เรามาสรุปพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดินที่อุ้มน้ำได้มากที่สุดก็คือดินเหนียวใช่ไหมคะ ซึ่งกักเก็บน้ำเอาไว้ในเนื้อดินเนี่ยได้มากที่สุด มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินลงมาเนี่ยได้น้อยที่สุดเลยนะคะ ดินที่อุ้มน้ำได้ปานกลางก็คือดินร่วนนะคะ กักเก็บน้ำเอาไว้ในเนื้อดินได้ปานกลาง มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินลงมาได้ปานกลางค่ะนักเรียน ส่วนดินทรายนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ เป็นดินที่อุ้มน้ำได้น้อยที่สุดนะคะ กักเก็บน้ำเอาไว้ในเนื้อดินได้น้อย ทำให้มีปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินลงมาเนี่ยมากที่สุดค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูทำอย่างไรกันต่อค่ะนักเรียน มาดูทำอย่างไรในข้อที่ 8 ต่อค่ะนักเรียนนำดินในท้องถิ่นมาสำรวจการอุ้มน้ำตามวิธีข้างต้นนะคะ ร่วมกันอภิปรายว่าดินในท้องถิ่นเนี่ยมีสมบัติการอุ้มน้ำเป็นอย่างไร อภิปรายต่อไปว่าดินในท้องถิ่นเนี่ยมีลักษณะเนื้อดิน สมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำคล้ายดินชนิดใดมากที่สุด แล้วลงความคิดเห็นว่าดินในท้องถิ่นเนี่ยเป็นดินชนิดใดนะคะ แล้วก็นำเสนอ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนจากการที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการอุ้มน้ำของดินในท้องถิ่นไปแล้วนะคะ เรามาดูพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนักเรียนนะคะ เส้นสีฟ้านะคะก็คือเป็นระดับน้ำก่อนที่จะรินลงไปในดิน ส่วนเส้นประสีแดงก็คือระดับน้ำหลังรินน้ำลงไปในดินนะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าระดับน้ำที่ไหลผ่านดินในท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ไหลผ่านซึ่งอยู่ในระดับปานกลางนะคะ เรามาดูผลการอภิปรายที่เราจะต้องบันทึกอีกครั้งค่ะนักเรียน จากการเปรียบเทียบลักษณะและสมบัติการจับตัว การอุ้มน้ำของดินนะคะ ในท้องถิ่นกับดินแต่ละชนิด เราจะลงความคิดเห็นว่าดินในท้องถิ่นเนี่ยเป็นดินอะไรดีคะนักเรียน เพราะว่าจากการที่เราได้ดูคลิปวิดีโอนะคะ และจากรูปภาพระดับน้ำที่ไหลผ่านนะคะ ซึ่งอยู่ในระดับปานกลาง เพราะฉะนั้นเราจะลงความคิดเห็นว่าดินในท้องถิ่นเป็นดินอะไรคะนักเรียน ดินร่วนใช่ไหมคะ ให้นักเรียนบันทึกลงไปเลยค่ะ เพราะอะไรนะคะ เราก็จะมาใส่เหตุผลกันนะคะ เพราะว่ามีลักษณะ สมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำของดินคล้ายดินร่วนมากที่สุดค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างดินร่วนกับดินในท้องถิ่นพร้อมกันอีกครั้งนึงนะคะว่าเราสรุปว่ามีความใกล้เคียงกันนะคะ และคล้าย กันมากที่สุดอย่างไรนะคะ เม็ดดินนะคะจะปะปนกันหลายขนาด เนื้อดินจะละเอียดปานกลางนะคะ แล้วก็มีความนุ่มมือค่ะนักเรียนนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมได้นะคะ แต่มีรอยแตกแยกบนก้อนดินบ้างแค่บางส่วนนะคะนักเรียน ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินก็จะมีปริมาณใกล้เคียงกันมากที่สุดใช่ไหมคะ เราจึงลงความคิดเห็นว่าดินในท้องถิ่นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับดินร่วนมากที่สุดค่ะ ดินที่อุ้มน้ำได้ดีนะคะ เม็ดดินจะมีขนาดเล็กนะคะ ดินจะมีการจับตัวกันได้ดี ดินที่อุ้มน้ำได้ไม่ดี เม็ดดินก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ ดินก็จะมีการจับตัวกันได้ไม่ดีค่ะ ค่ะ ลักษณะเนื้อดินและสมบัติบางประการของดินนะคะ เม็ดดินขนาดใหญ่ เนื้อดินหยาบนะคะ นี่คือดินทรายนะคะ นักเรียน จะมีช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะ ค่อนข้างใหญ่นะคะ นักเรียนดูจากรูปภาพด้วยค่ะนักเรียน เม็ดดินกับช่องว่างระหว่างเม็ดดินนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ เรามาดูนะคะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ จับตัวกันได้ไม่ดีนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมไม่ได้นะคะ หรือปั้นไม่ได้เลยนะคะนักเรียนนะคะ ส่วนในเรื่องของ การอุ้มน้ำนะคะ จะสังเกตได้ว่ากักเก็บน้ำได้ไม่ดีนะคะ อุ้มน้ำได้ก็ไม่ดี ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านลงมาเนี่ยก็มากค่ะนักเรียน เรามาดูลักษณะนะคะ ของเนื้อดินและก็สมบัติบางประการของดินเหนียวกันค่ะนักเรียน ดินเหนียวจะมีเม็ดดินขนาดเล็กค่ะนักเรียน เนื้อดินก็จะละเอียด เรามาดูลักษณะของเม็ดดินกันนะคะ ช่องว่างระหว่างเม็ดดินค่ะนักเรียนนะคะ จะมีช่องว่างที่แบบน้อยมากเลยนะคะ เมื่อเรานำมาปั้นเป็นก้อนกลมจะสังเกตเห็นได้ว่าจับตัวกันได้ดีปั้นเป็นก้อนกลมได้เลยนะคะ นักเรียนไม่แตกออกนะคะ ส่วนในเรื่องของการอุ้มน้ำของดินเหนียวก็จะเก็บกักน้ำได้ดี อุ้มน้ำได้ดี ปริมาณน้ำที่ไหลลงมาเนี่ยนะคะ ผ่านดินเนี่ยก็จะน้อยมากค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนจากกิจกรรมนี้นะคะ เราสามารถที่จะสรุปได้ว่า ดินเหนียว ดินร่วน และดินทรายนะคะ มีลักษณะเนื้อดิน สมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำได้แตกต่างกันค่ะนักเรียน มาดูดินเหนียวก่อนนะคะนักเรียน ดินเหนียวเนี่ยจะมีเม็ดดินขนาดเล็กนะคะ เมื่อเราสังเกตได้ด้วยตาเปล่านะคะ พอเราดูใช้แว่นขยายส่องดูนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมองเห็นรายละเอียดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเนื้อของดินเหนียวเนี่ยมีความละเอียดนะคะ ส่วนในเรื่องของการจับตัวกันนะคะ ดินเหนียวจะจับตัวกันได้ดีมากนะคะ เหนียวติดมือนะคะนำมาปั้นเป็นก้อนกลมได้ค่ะนักเรียน ส่วนในเรื่องของการอุ้มน้ำนะคะ อุ้มน้ำได้ดีค่ะ ต่อไปมาดูดินร่วนพร้อมกันนะคะนักเรียน จากการสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ เม็ดของดินร่วนนะคะ จะปะปนกันหลายขนาด เมื่อใช้แว่นขยายส่องดูจะทำให้เรามองเห็นนะคะ ดินเนี่ยละเอียดปานกลางแล้วก็นุ่มมือ และการจับตัวเนี่ยจับตัวกันได้ดีปานกลาง เมื่อนำมาปั้นเป็นก้อนได้ก็จะมีการแตกออกบางส่วนค่ะนักเรียน ในเรื่องของการอุ้มน้ำนะคะ ก็จะอุ้มน้ำได้ปานกลางค่ะ มาดูดินทรายพร้อมกันอีกครั้งค่ะนักเรียน สังเกตด้วยตาเปล่านะคะ ดินทรายจะมีเม็ดดินที่มีขนาดใหญ่ นะคะ เมื่อดูด้วยแว่นขยายจะสังเกตได้ว่าเนื้อดินเนี่ยค่อนข้างที่จะหยาบแล้วก็สากมือค่ะนักเรียน การจับตัวกันได้ก็ไม่ดีนะคะนำมาปั้นเนี่ยนะคะ จะเป็นก้อนกลมไม่ได้ ในเรื่องของการอุ้มน้ำก็อุ้มน้ำได้ไม่ดีค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนจากกิจกรรมที่ 1.2 นะคะในเรื่องของดินในท้องถิ่นมีลักษณะและสมบัติอย่างไรทั้งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 นะคะ เราจะมาสรุปร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้สำคัญมากนะคะนักเรียนเพราะคุณครูจะนำสรุปตรงนี้ไปออกข้อสอบด้วยถ้านักเรียนมีความตั้งใจนะคะนักเรียนสามารถทำข้อสอบคุณครูได้คะแนนเต็มแน่นอนนะคะดินเหนียวดินร่วนและดินทรายมีลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัวและการอุ้มน้ำแตกต่างกันนะคะเรามาดูดินเหนียวก่อนค่ะนักเรียนดินเหนียวนะคะเนื้อดินจะละเอียดเหนียวติดมือจับตัวกันได้ดีมากนำมาปั้นเป็นก้อนกลมได้สามารถอุ้มน้ำได้ดีค่ะนักเรียน ส่วนดินร่วนนะคะเนื้อดินจะละเอียดปานกลางนะคะสัมผัสแล้วเนี่ยจะมีความนุ่มมือจับตัวได้ปานกลาง นำมาปั้นเป็นก้อนได้แต่จะมีบางส่วนแตกออก สามารถอุ้มน้ำได้ปานกลางค่ะ และดินทรายนะคะจะมีเนื้อดินหยาบนะคะสัมผัสแล้วรู้สึกสากมือนะคะจับตัวกันได้ไม่ดี ไม่สามารถปั้นเป็นก้อนกลมได้และอุ้มน้ำได้น้อยที่สุดค่ะนักเรียนเราเลยสามารถเนี่ยนะคะเราจึงสามารถใช้ลักษณะของเนื้อดินนะคะสมบัติการจับตัวการอุ้มน้ำนะคะมาเป็นเกณฑ์ในการระบุชนิดของดินแต่ละชนิดค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมฉันรู้อะไรค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูกิจกรรมฉันรู้อะไรในตอนที่2พร้อมกันค่ะนักเรียนเตรียมพร้อมนะคะ ข้อที่1นะคะปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินแต่ละชนิด เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคุณครูทบทวนคำถามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินแต่ละชนิดเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้แน่นอนนะคะ เราก็จะตอบว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินเหนียวดินร่วนดินทรายและดินในท้องถิ่นนะคะมีความแตกต่างกัน โดยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินนะคะ จากมากไปน้อยก็คือ ดินทราย ดินร่วน ดินในท้องถิ่น และดินเหนียวค่ะตามลำดับนะคะคุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินแต่ละชนิดเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะเราก็จะตอบว่าปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินเหนียวดินร่วนดินทรายและดินในท้องถิ่นนะคะมีความแตกต่างกัน โดยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินจากมากไปน้อยก็คือดินทราย ดินร่วนดินในท้องถิ่น และดินเหนียวตามลำดับ มาดูข้อที่2กันค่ะ ดินแต่ละชนิดมีการอุ้มน้ำหรือไม่รู้ได้อย่างไรข้อนี้ง่ายสุดๆสำหรับเราใช่ไหมคะ คุณครูทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะดินแต่ละชนิดมีการอุ้มน้ำหรือไม่รู้ได้อย่างไรนะคะ เราก็จะตอบว่าดินแต่ละชนิดมีการ อุ้มน้ำใช่ไหมคะ รู้ได้จากปริมาณน้ำที่ทำไมคะนักเรียน ไหลผ่านดินออกมาน้อยกว่าปริมาณน้ำที่ ก่อนเทลงดินใช่ไหมคะโดยน้ำที่หายไปจะเข้าไปแทรกอยู่ในเนื้อดินโดยดินเนี่ยจะอุ้มน้ำไว้ค่ะนักเรียนคุณครูทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะดินแต่ละชนิดเนี่ยมีการอุ้มน้ำรู้ได้จากปริมาณน้ำที่ไหลผ่านดินออกมาน้อยกว่าปริมาณน้ำ ก่อนเทลงดิน โดยน้ำที่หายไปจะเข้าไปแทรกอยู่ในเนื้อดินโดยดินเนี่ยอุ้มน้ำไว้เดี๋ยวเราไปดูข้อที่3กันค่ะ ข้อที่3ค่ะนักเรียนเรียงลำดับชนิดของดินที่อุ้มน้ำได้มากที่สุดไปจนถึงดินที่อุ้มน้ำได้น้อยที่สุดได้อย่างไรนะคะข้อนี้คุณครูเชื่อว่านักเรียนตอบได้ดังแม่นยำนะคะ เรียงลำดับการอุ้มน้ำของดินจากมากที่สุดไปน้อยที่สุดคืออะไรคะนักเรียนดินอะไรอุ้มน้ำได้มากที่สุดคะนักเรียน ดินเหนียวใช่ไหมคะต่อด้วยดินอะไรคะ ดินร่วนนะคะ และดินในท้องถิ่นสุดท้ายก็คือ ดินทรายค่ะนักเรียน ต่อไปข้อที่4นะคะนักเรียนดินในท้องถิ่นที่นำมามีสมบัติการอุ้มน้ำเป็นอย่างไรและคล้ายดินชนิดใดมากที่สุดเพราะเหตุใดโอ้ข้อนี้ถามเรา3คำถามรวดเลยนะคะในข้อเดียวกันนะคะ ดินในท้องถิ่นที่นำมามีสมบัติการอุ้มน้ำเป็นยังไงคะนักเรียน มีสมบัติการอุ้มน้ำคล้ายดินร่วนใช่ไหมคะ โดยมีสมบัติในการอุ้มน้ำคือน้ำไหลผ่านได้ ปานกลางนะคะ เขาถามเราด้วยว่าคล้ายดินชนิดใดมากที่สุดเราก็จะตอบว่าคล้ายดินร่วนมากที่สุดค่ะ ต่อไปไปดูข้อที่5กันนะคะ ค่ะเรามาดูข้อที่5กันนะคะจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการอุ้มน้ำของดินนะคะ จากกิจกรรมนี้ก็ทำให้เราพบว่าดินเหนียวเนี่ยอุ้มน้ำได้ดีใช่ไหมคะดินร่วนอุ้มน้ำได้ดีปานกลาง ดินทรายอุ้มน้ำได้ไม่ดีหรือไม่อุ้มน้ำ และดินในท้องถิ่นอุ้มน้ำได้ดีคล้ายดินร่วนค่ะนักเรียน ข้อที่6นะคะจากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่าอย่างไร นะคะ เรามาสรุปพร้อมกันค่ะนักเรียน ดินมีลักษณะ เนื้อดินสมบัติการจับตัวและการอุ้มน้ำของดินได้แตกต่างกันนะคะซึ่งเราเนี่ยจะสามารถระบุชนิดของดินได้จากลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำของดินเป็นเกณฑ์ และจาก เกณฑ์ที่เราได้กล่าวมานี้ก็เลยทำให้เราทราบว่าดินในท้องถิ่นเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับดินร่วนค่ะนักเรียนคุณครูทบทวนจากการสรุป2ตอนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดินมีลักษณะเนื้อดินสมบัติการจับตัว และการอุ้มน้ำของดินเนี่ยแตกต่างกัน เราจึงสามารถระบุชนิดของดินได้จากลักษณะเนื้อดิน การจับตัว และการอุ้มน้ำของดินเป็นเกณฑ์ และจากเกณฑ์ที่เราได้อ่านมานี้นะคะทำให้เราได้ทราบว่าดินในท้องถิ่น เป็นดินร่วนค่ะนักเรียน เรามาดูนะคะ ปิดท้ายอีกนิดนึงนะคะ จากกิจกรรมการตอบคำถามของเรานะคะ เขาจะให้เราเนี่ยนะคะทำกิจกรรมอยากรู้อีกว่านะคะ ก็คือเหมือนเดิมค่ะให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกการตั้งคำถามนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับลักษณะและสมบัติของดินนะคะ ให้นักเรียนตั้งคำถามคนละ1คำถามนะคะ อย่างเช่นเราใช้เกณฑ์อื่นๆในการจำแนกดินได้หรือไม่นะคะ ถ้าได้เราจะใช้เกณฑ์ใด และจะจำแนกได้กี่ชนิดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับลักษณะและสมบัติของดินนักเรียนนะคะ ตั้งคำถามได้คนละ1คำถามค่ะนักเรียน